บ้านสวยอยู่ในธรรมชาติ บรรยากาศวิวหลักล้าน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกระแส สตอรี่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอัปเดตบ้านน้องต้าวหยองกันนะคะ จาก เฟซบุ๊ก พี่มน รับเหมาก่อสร้าง บ้านโนนค้อ อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ก็เป็นบ้านของน้องต้าวหยองนะคะ วันนี้พี่มนก็ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะ วันนี้พี่มนและทีมงานนะคะ ก็เข้าไปปูกระเบื้องนะคะ ผนังห้องน้ำ แล้วก็ทาสีภายนอกค่ะ ที่บ้านน้องต้าวหยองนะคะ อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ นี่ขนาดบ้านยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ยังสวยงามขนาดนี้ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเสร็จแล้วจะสวยงามขนาดไหน สวยมากๆค่ะ แถมฮวงจุ้ยบ้านน้องต้าวหยองยังดีอีกนะคะ ข้างหลังเป็นภูเขาข้างหน้าเป็นน้ำ สุดยอดมากๆเลยนะคะ กับบ้านที่มีวิวหลักล้าน อยู่กับธรรมชาติที่สวยงาม สุดยอด ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก เฟซบุ๊ก พี่มนรับเหมาก่อสร้างไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องกระแส สตอรี่ด้วยนะคะ